ดู ความวุ่นวายครับ เขาให้ขี่เหรอเขาไม่ให้ขี่ เดินฟังเอามาถ่ายรูปไอโอมาที่เจมา ถ่ายเขาสิถ่ายเขาสิ ที่พี่ทีเจมีท่าอะไรอีกมีท่าอะไรอีกถ่ายรูปอ่ะ ทีเจมาแล้ว เอาอยากเสร็จยังอ่ะ ทำไมต้องแลบลิ้นอ่ะ ต้องเต้นด้วย ต้องเต้นด้วย ฮะ เอาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง อยู่นิ่งนะจนกว่าพ่อจะบอกว่าพอนะ พ่อนับ1 ถึง 10แล้วค่อยย้าย ตอนนี้พ่อตั้งกล้องอัตโนมัติไว้ 1 2 3 4 5 6 7ยังไม่ถึง10เลย8ยังไม่ถึง10 8 ครึ่ง 9 9 ครึ่ง 9 ครึ่ง 9 ครึ่ง ยังไม่ถึง10ยังไม่ถึง10เลย เพิ่ง9 ครึ่ง หันหน้าด้านโน้นเนี่ยหันหน้าด้านโน้น หันหน้ามองทางโน้นไม่ทางนี้หันหน้าทางโน้น กำลังจะ <laughs> อยาก อะไร ร้องทำไมอ่ะ ร้องทำไมอ่ะ10 10แล้ว10แล้ว
เอ็งไม่ได้ถ่ายอะไรเอ็งไม่ได้ถ่ายอะไร
ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย